ที่รักตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วนะมันเช้าแล้ว โอเคผมตื่นก็ได้ มีอะไรก็ว่ามาเร็วๆผมรีบ วันนี้ไปดูคอนเสิร์ตกันไหม วันนี้ผมขอไม่ไปนะพอดีผมนัดกับเพื่อนไว้น่ะ ผมไปก่อนแล้วนะ นี่อะไรนะ ใครคิดว่าฉันจะไปกับเธอล่ะ ฉันไม่มีวันไปกับเธอหรอกนะ อย่าผู้หญิงซื่อบื้อเอ้ย ฉันคบกับเธอเพราะ เงินต่างหากล่ะ นี่ พี่มาแล้วจ้า กินอะไรดีวันนี้พี่ขอกินน้ำเขียวก็แล้วกันนะ ไปบ้านเพื่อนฉัน ไปบ้านเพื่อนเหรอ บ้านเพื่อนก็ไม่ได้อยู่ไกลอะไรมากมายนะทำไม ต้องใช้รถเบนซ์ไปด้วยเนี่ย ฉันจะลองสะกดรอยตามดูก็แล้วกัน อยู่ไหนนะ ฉันต้องสะกดรอยตาม เฮียเฮีย เฮีย เข้าบ้านคนอื่นแบบไม่รับ ไม่ขอคือฉัน ไม่เป็นไรเขามองไม่เห็น เฮ้ยอะไรน่ะ นั่งอยู่กับผู้นั่งอยู่กับผู้หญิงอื่นน่ะเหรอ หืม ปะอิ่มยังจ๊ะ อิ่มแล้วก็ตามพี่มานะจ๊ะ ค่ะพี่บอย วันนี้พี่จะนอนค้างบ้านหนูหนึ่งหนึ่งวันนะจ๊ะ แฟนพี่ก็คงไม่มาเห็นหรอกมั้ง จริงเหรอคะ จริงสิ มาตามพี่มาเลย พี่บอยรักหนูไหมคะ รักสิ เดี๋ยววัน วันนี้พี่จะมานอนค้างคืนบ้านหนูเอง ค่ะพี่บอย ลืม หืม อย่างนี้ก็ต้องเจอฉัน เฮ้ยวิ่งกลับบ้าน นั่นไงรถ หืมนี่รถนี่ หืมนอกใจฉันเหรอ หืม ฉันต้องไปเจอ นั่นอะไรน่ะ นอนกอดกับผู้หญิงคนอื่นเหรอ ไม่ ไม่ ฉันอุตส่าห์หลงรักเขามาตั้งนาน ฉันนึกว่าเขาเป็นคนดี แต่สุดท้ายมาหลอกกันแบบนี้ กลับบ้านไป แกเจอแน่ หือ คอยดูเถอะ ถ้ากลับบ้านมานะ จะไม่เหลือซากอะไรอีกแล้ว นี่น้องนานาพี่กลับบ้านก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่นะน้องนานา ค่ะพี่ ค่ะพี่บอย กลับบ้านวันนี้สนุกมาก วันนี้สนุกมากเลยฮ่าฮ่า กลับบ้านดีกว่า แฟนก็คงจะสงสัยอีกแล้วเนี่ย ว่าทำไมกลับบ้านช้ากลับบ้านช้า เฮ้ยน่ะ วันนี้ทำอะไรให้กินบ้างนะ น้อง ploy พี่กลับมาแล้ว กลับมาแล้วเหรอ ฉันเห็นแกไป นอกใจฉัน แก นอกใจฉัน นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่อ้อย นี่แน่ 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 หุย ฉันขอโทษ ตายไปซะไอ้คนนอกใจ ทำไงดีล่ะเนี่ย ไม่ได้สิ ฉันต้องเอาศพไปซ่อน ฉันต้องเอาศพไปซ่อน ในห้องนี้ก็แล้วกัน กัน นี่ไง ตำรวจก็คงไม่จับหรอกมั้ง ตำรวจก็คงไม่มาเห็นหรอกมั้ง ช่างเถอะ ฉันไม่กลัวตำรวจจับหรอกฮ่าฮ่า ฉันเผลอฆ่าแฟนตัวเอง ทำไม ทำไมฉันต้องฆ่าแฟนตัวเอง และลงคอแบบนี้ ฮะ ฉันผิดไปแล้ว เฮ้ย ตำรวจมาบ้านฉัน เอื้อ อ้อย ไม่ ฉันขอโทษ ฉันฆ่าแฟนตัวเองจริงๆ อย่ายิงฆ่าเลย ฉันฆ่าแฟน ฉัน ฉันฆ่าแฟนฉันจริงๆ อ้อย เอื้อ เอื้อ